และนี่ก็เป็นรายการที่เราจะมาติดตามชีวิตนะคะ ของคุณนิวและคุณเมษานะคะ แต่เอ๊ะ พวกเขากลับมารักกันได้ยังไง แล้วกลับมาคือแต่งงานเลยมันเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนที่ฉันไปร่วมงานกับคุณดิฉันอยากรู้สถานะตอนนั้นพวกคุณคือยังไงคะ เป็นเพื่อนกัน
จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกัน ก็คือเลิกกันไปแล้ว
ใช่เลิกกันไปแล้วไงเพราะ
รายการนั้นคือเป็นรายการที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกัน
เหตุผลที่เมษาเอาคุณกลับมาเพราะว่าเขาอยากจะคืนดีกับคุณใช่ไหม
ไม่ใช่คือต้องเล่าให้ฟังว่ารายการนั้นคือรายการลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอตนะครับที่
ค่ะอุ้ยแจกเงินเยอะมากเป็นแบบอุ้ยเป็นล้านล้าน
คาราบาวเขาเป็นสปอนเซอร์
เออ
แล้วคือโปรเจกต์เนี้ยเริ่มต้นเพราะว่าผมเนี่ยสนิทกับพี่ที่มีมิติ พี่ลุง
อ๋อพี่ลุง
เคยทำงานเดอะคาร์ด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นว่าเราเนี่ยสามารถอาจจะเป็นพิธีกรได้
อืม
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีรายการใหม่ขึ้นมาเขาจะดันเราเป็นพิธีกร
แสดงว่าเขาตั้งคุณเป็นโจทย์ก่อน
ใช่
คุณเมษามาทีหลัง
แล้วคือคาราบาวอยากทำรายการนี้ขึ้นมา ก็เลยแบบไปหาบริษัทที่จะมาทำรายการ
ค่ะ
ก็มีบริษัทนู้นบริษัทนี้บริษัทนั้นมาแบบ
เออ
bid กัน
อืม
ปรากฏว่ามีมิติได้ไป
อ๋อ
แล้วมีมิติก็เลยดันผมขึ้นเป็นพิธีกร
เพราะตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าจะเป็นนิว
ใช่ โดยที่ไม่รู้ว่าผมกับเมษาเป็นแฟนเก่ากัน
เออ
พี่ลุงไม่รู้
เดสตินี
แล้วพอประชุมที่บอร์ดของคาราบาวเสร็จนี่คือเมษาเล่าให้ฟังทีหลังนะ
เออ
ทุกคนก็แบบอึ้งไปเลยว่าพี่ลุงดัน New Chaiyapol เป็นพิธีกร
เจ๊แค่
แล้วเขาก็บอกว่าทุกคนในห้องคือเงียบหมดเลย แล้วเมษา
แล้วเมษานั่งอยู่ไหม
อยู่ เมษาต้องมาบอกตอนหลังว่า พี่ลุงรู้ไหมคะว่าหนูกับพี่นิวเคยเป็นแฟนกันแล้วก็เลิกกัน พี่ลุงก็ ไม่รู้
อ๋อแล้วพี่ลุงนะก็คือหลุดไปเลยนะคะจากรายการ
ไม่ใช่
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่
พี่ลุงก็เลยโทรหานิว โทรว่านิวเนี่ยพี่จะทำรายการใหม่
อ๋อ
จะขึ้นรายการใหม่ อยากให้นิวเป็นพิธีกร
อ๋อ
เข้ามาหาพี่ที่บริษัทพรุ่งนี้ทันที
อ๋อ
ผมก็แบบเฮ้ยทำไมต้องไปโทรหากันวะ
เออ ปกติก็โทรคุยก็ได้ว่าเออได้งานนะแต่อันนี้บอกให้เข้าบริษัทเลย
ก็จบแล้ว ผมก็เข้าไปเสร็จปุ๊บไปถึงโอเค เข้าไปห้องทำงานพี่ลุง พี่ลุงบอกว่านิว รายการชื่อว่าลุ้นล้านล่าฝันแจ็คพอต นิวต้องทำพิธีกรคู่กับเมษาคาราบาวเป็นสปอนเซอร์หลัก นิวโอเคไหมช่วยตอบพี่ภายใน15 นาทีนี้เพราะโปรเจกต์เริ่มไปแล้ว
ก็คือไม่ต้องตอบหรอกเพราะโปรเจกต์เริ่มไปแล้ว
จะทำก็คือทำ ไม่ทำเดี๋ยวพี่หาคนใหม่
เออ
ถ้านิวไม่ทำ เพราะว่าโปรเจกต์เริ่มไปแล้ว แต่ว่าพี่อยากให้นิวทำนะ
อืมอ้าวแล้วแสดงว่าตอนที่เขาประชุมที่บอร์ดคาราบาวเมษาไม่ได้ติด
ก็เขาบอกเขาไม่ติด
เขาไม่ติด
แต่ว่าเขาบอกเลยว่าพี่ลุงไปคุยกับพี่นิวเองว่าพี่นิวจะทำไหม
อ๋อ แสดงเขากังวลแคร์ทางคุณมากกว่าแล้ว
ใช่ว่า
พอคุณรู้ว่าเป็นเมษาปุ๊บขนหัวลุกเลยไหมทำงานแฟนเก่า
ก็ตอนแรกก็แบบช็อกเลย แต่ว่าก็พยายามประมวลหัวตอนนั้นว่าใจหนึ่งเราก็อยากเป็นพิธีกรไง ใจหนึ่งก็อยากฝึกแล้วเป็นรายการสดด้วย
เออ
แล้วพี่ลุงเขาก็เก่งเรื่องรายการสดเรื่องรายการเกมโชว์อยู่แล้วเขาน่าจะปั้นเราเป็นพิธีกรที่แบบเก่งได้
อ่าใช่ ใช่ เออ
เราก็แบบมาเวทกันว่า จะยังไงดี แล้วก็คิดว่าตอนนั้นคือไม่คุยกับเมษา2 ปีนะ คือบล็อกไปเลย
2 ปี คุณไม่ได้ติดต่อเลิกกันดีไหม
เลิกกันมันไม่ดีอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเลิกกันอ่ะในความคิดผมนะ
โอ้ถ้าเลิกกันไม่ดีแล้วมัน
ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ดีหรือไม่ดีหรอก ผมว่าคนที่คนเลิกกันส่วนมากอ่ะมันมีอะไรที่มันไม่ตรงรอยกันอยู่แล้ว มันก็เลยต้องเลิก
แล้วไม่เจอกัน 2 ปีถ้า
แต่มันก็คือห่างกันไปเลย
say yes กลับมาร่วมงานกัน มันจะ
มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
awkward ไหม
เออ
อึดอัดไหม
ก็เลยแบบ ในใจคืออยากจะข้ามผ่านตัวเองให้ได้เหมือนกันนะว่าเราจะแบบ
อ่า
move on ได้ขนาดไหนอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยอ่ะทำก็ได้
ตอนนั้น2 ปีตลอดระยะเวลา2 ปีมาคุณ move on ได้แล้วหรือยัง
ประมาณหนึ่งแล้วกันก็ยังไม่100%หรอก
แสดงว่าใจก็ยังคิดถึงอยู่
ก็คิดถึงก็คิดถึง ก็ยอมรับว่ายังคิดถึงอยู่ทุกวัน
อุ้ยแล้วการกลับมาร่วมงานกันก็ไม่ง่าย
อุ้ยเดือนแรกไม่คุยกันเลยถามเมษาได้เดือนแรกไม่คุยเลย
แยกคนละห้อง
แยกคนละห้องคุยกันเฉพาะตอนบีฟตอนตรงกลางที่พี่ไปแรกๆที่พี่ไปแรกๆอ่ะ
อึดอัด อึดอัด เออ
คือไม่คุยกันนะคัดปุ๊บก็คือแยกฟุบแยกออกจากกันเลยนะ แล้วผมได้ก็คือพี่ลุงมาบีฟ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 โอเคเริ่มรายการสดเริ่มเลยหลังกล้องปุ๊บแยกออกจากกันไม่คุย
เออ เออ
ไม่คุยเลย
บรรยากาศเป็นไงทำไมไม่คุยกันเลยว่าหรือทำตัวเป็นเพื่อนไปเลยเฮ้ยเธออย่างนั้นอย่างนี้
มันไม่ได้อ่ะ
หรือว่าเราสภาพจิตใจเราไม่แข็งแรง
ก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ย
คุณไม่ดีใจเหรอเจอหน้าเขาอะว่าคุณรักเขามาก
ไม่แต่มันไม่ใช่สถานะที่นั่นไงเราเคยพูดกับเขาคำหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่า จะมีกันในชีวิตอ่ะ
เออ
มีได้สองเวคือหนึ่งมีกันในชีวิตแบบเดิมเป็นแฟนแล้วก็แต่งงานกันหรือสองไม่มีไปเลย เราพูดกับเขาแล้ว เราไม่สามารถเป็นเพื่อนได้เราพูดไปเลย
ทีนี้พอมาทำงานร่วมกัน นานแค่ไหนกว่าความรู้สึกคุณจะเปลี่ยนแบบเข้ามาจูนกันมาคุยกัน
นี่มันสรุปรายการอะไรรายการนี้
ถ้าคุณอยากรู้ถ้าคนดูเขาอยากรู้
คือมันก็ด้วยเวลาแหละพี่แล้วด้วยความที่มันมีความรักที่ยังมีอยู่แล้วก็อะไรแบบเนี้ยกำแพงของผมมันก็เริ่มแบบ
อืม
ค่อยๆค่อยๆพังลงอะไรเงี้ย
แสดงว่าเงื่อนไขมันมาจากคุณเขาอ่ะไม่มีอะไร
เขาก็
เขาแค่ไม่กล้า
อยากเป็นเพื่อนเออเขาก็ไม่กล้าแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาก็อยากมีเราในชีวิตเขาก็อยากอย่างน้อยคือเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราคือไม่เลย
เข้ามา เออแต่อีพี่นิวมันดันลั่นปากไปแล้วว่าไม่ให้เขาก็เลยไม่กล้า
เออแล้วไงเราก็ไม่ใช่เขาก็ไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยพอทำงานด้วยกันบ่อยๆบ่อยขึ้นทุกวันมันเจอกันทุกอาทิตย์อะ
อ่า
ทุกวันอาทิตย์ต้องมาเจอกันมันก็เลยแบบคุยกันมากขึ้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 นจนกำแพงมันเริ่มทลายแล้วมันก็เริ่มแบบได้มาคุยกันแบบนอกรอบถาม สารทุกข์สุขดิบว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นมันก็เลยเริ่มแบบ
อืม
ด้วยความคิดถึงความอะไรทั้งคู่มันก็เลยเริ่มกลับมากลับมากลับมาแล้วก็โอเควันหนึ่งก็เลยตกลงว่าเออถ้างั้นก็
จะกลับมาคบกัน
กลับมาคบกันใช่
มัน ความรู้สึกมันพูดยากไหมว่าแบบ จะกลับมาคบกันกลัวถูกปฏิเสธอีกครั้งไหม
ไม่เพราะว่าเราไม่ได้เหมือนไปขอเป็นแฟนเหมือนเดิมอ่ะเราก็เหมือนประมาณว่าแบบ
อือหือ
ก็คือคุยกันแล้วรู้กันเลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเราจะกลับไปอยู่ในสถานะเดิมนะแต่ก็บอกไว้เลยว่าสถานะเดิมถ้าเกิดจะเป็นไปได้คืออยู่ต้องเคลียร์ทุกอย่างในชีวิตแบบทุกอย่างให้แบบ สุดก่อนอ่ะหมายถึงว่า
อืม
คิดแล้วอะว่าจะกลับมาจริงๆคิดแล้วว่ากลับมาคือคบแล้วแต่งงานนะคือบอกเขาอย่างนี้เลยถ้ากลับมาคบกันคือแต่งงานนะไม่ใช่แบบเป็นแฟนแล้วนะเพราะเราคบกันมาตอนนั้นก็ประมาณ5
อ่า
ปีแล้ว
อืม
คือเคยคบกันมานานมากแล้วแล้วถ้าเกิดตอนนี้จะกลับไปเริ่มใหม่มันก็ไม่ใช่จากศูนย์แน่นอนอ่ะมันก็ต้องแบบมองถึงอนาคตแต่ถ้ากลับมาแล้วยังไม่
ยังไม่ชัดเจน
รู้ตัวเองยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัดเจนก็ไม่เอา
อืม
จนวันไหนที่พร้อม ก็คือกลับมาคบกัน
เวลาที่กลับมาแล้วเนี่ยคนเราพอมันเลิกกันอ่ะมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างที่มันเลิกกันถูกไหม
อ่า
ทีนี้พอกลับมาไอ้ปัญหาเดิมอ่ะยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วไม่เคยถามถึง
คุณไม่กลัวหรอว่าไอ้ปัญหาเดิมมันจะยังอยู่
ผมบอกเลยว่าไม่ ผมบอกเลยว่าอดีตเป็นยังไงตอนนั้น ตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปผมไม่สนใจเลย
คุณพอจะบอกได้ไหมไอ้ปัญหาเดิมมันคืออะไร
มันก็หลายอย่างอะพี่ด้วยการที่เขา
เวลาของเขาหรือว่า
เวลาด้วยเขาไปเรียนอังกฤษเสร็จปุ๊บกลับมาเขาโตขึ้นเขาไปเจอเหมือนอีกโลกหนึ่งที่นู่นแล้วกลับมาปุ๊บเขาต้องไปเมืองจีนปีหนึ่งไปทำงานกับที่บ้านคือ
อืม อืม
เวลาเขามันน้อยมากในการที่จะทั้งเรียนทั้งทำงานแล้วก็มาเจอเรามันเลยแบบ พอมาเจอกันเวลาน้อยปุ๊บมีปัญหามีบางอย่างทะเลาะกันอีกมันก็เลยแบบโอเคถ้างั้นถอยดีกว่าตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ใช่มันมีการเถียงกันเยอะมีการทะเลาะกันบ้างในเรื่องของเวลาในเรื่องของหลายๆอย่างก็เลยอ่ะถ้างั้นก็
อืม แยกกัน
พยายามแล้วตอนนั้นคือพยายามแล้วนะคือพยายามจะปรับพยายามจะอะไรให้มันแบบนั่นแล้วสุดท้ายมันไม่ได้ก็คือถอยดีกว่า
ระหว่าง2 ปีมาเคยมีใครเข้ามาในใจคุณไหมว่าแบบเฮ้ยลองดูคนนั้นคนนี้ดีกว่ามาร่วมงานกับต้นหอมแล้วเอ๊ะเราจะหวั่นไหวหรือเรากับพี่เขาพอจะเป็นอะไรกันได้ไหมอะไรมันเคยมีหวั่นไหวเข้ามาในใจคุณบ้างไหม ยอมรับมาพี่รับฟังได้ทุกอย่างแบบ
ก็ มันก็พูดยากอะ คือก็เจอพี่ต้นหอมตอนนั้นมันก็แบบ
มันเย้ายวนอ่ะมันใช่ไหมล่ะ
ไม่เลย
หรือคนอื่นมีไหมคน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยคุณเป็นหนุ่มฮอตคนหนึ่งเลยอ่ะมันต้องมีผู้หญิง
คือถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีแต่ว่าพอเราคุยได้แบบ
เออ เปิดใจคุยไหมเปิดใจไหม
พยายามนะ
อืม
พยายามเปิดใจคุยแต่พอมันมีเข้ามามันก็แบบ ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะมันก็เฉยๆมันก็รู้สึกว่าไม่ได้นั่นเรารู้สึกว่าเราเลยบอกเขาตรงๆเลยนะผมพูดผู้หญิงตรงๆเลยนะว่า
อืม
เออรู้สึกว่าเราไม่รู้สึกแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วเรายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่แสดงว่าแบบเราไม่อยากให้คุณเสียเวลา
อืม เออ
ถ้าอย่างนั้นก็ เผื่อมีใครเข้ามาหรืออะไรมาก็นั่นดีกว่าเราขอแบบยังอยู่คนเดียวอยู่อะไรเงี้ย
เออ คุณยังอยู่ในช่วงที่จะทำใจ
ใช่แล้วก็ไม่รับใครเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
ซึ่งมัน อืม
เพราะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่มันใช่จริงๆคนนั้นเขาก็น่าจะทำลายกำแพงตรงนี้เราได้ก็คือรอคนนั้นดีกว่า
เออ
สุดท้ายก็เป็นคนเดิมใช่
ตัดสินใจนานไหมที่แบบว่า แต่งงานจะต้องแต่งละ
ไม่นานเพราะว่าจริงๆเคยคุยกันไว้นานอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเลิกกันที่แล้วก็เคย
plan ไว้แล้ว
plan เรื่องแต่งงานไปแล้ว
เออ
แล้วพอกลับมาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้ากลับมาคือจะ
แต่งเลย
แต่งงานนะก็เลยก็แต่งแม่งเลยทั้งนั้น
กลัวไหมว่าชีวิตแต่งงานแล้วแบบเฮ้ยถ้าเกิดมันไม่ work เราจะต้องแยกกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ไม่กลัวเพราะว่า อยากจะบอกว่ากลับมาคราวนี้ มันดีกว่าครั้งที่แล้วอีก
มันดีขึ้นเพราะอะไรโตขึ้นเมษาโตขึ้น
ใช่ทั้งเราทั้งสองคนแหละไม่ใช่เมษาอย่างเดียวทั้งสองคนโตขึ้นทั้งเราทั้งเขาประสบการณ์ชีวิตเวลาการทำงานทุกอย่างมันเหมือนแบบมันเริ่ม settle ในประมาณนึงแล้วมันตั้งตัวได้ประมาณนึงแล้วในทุกๆเรื่องทำให้ทุกอย่างมันไปด้วยกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
คำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะไปอัดรายการอื่นนะคะ
ครับไม่ใช่ผมมารายการนี้เพื่อที่ผมจะมาถ่ายเบื้องหลัง
คุณมี plan วางเรื่องทายาทไว้ยังคะ มีไหม
เคยคุยกันแล้วเคยคุยกันไว้อยากมี
คุณได้เริ่มทำยังตอนนี้คุณได้เริ่มทำยัง
แต่งงานก่อนสิ
อ๋อ
รอแต่งก่อนรอแต่งก่อนแล้วแต่งก่อนแต่ว่า
รอก็พอแต่งปุ๊บเข้าหอปั๊บ
คือผมไม่อยากมีเลยเขาก็อยากมีเลยแต่ว่าเขาสายมู
ต้องไปไหว้ก่อนอ๋อดูเรื่องปีเกิด
คือปีหน้า มันเป็น ปีขาน เป็นปีเสือ
โอ้เดี๋ยวดู
แล้วไม่ใช่แล้วเขาเป็นวอก
อือหือ
ขานกับวอกชงกัน เขาเลยไม่อยากมีปีหน้าประมาณนี้ผม
อ๋อ ก็เลื่อนไปก่อน
แต่ผมอ่ะมะเมียกับขานอ่ะมันดีต่อกัน แต่ผมก็บอกเขาเอาที่สบายใจเอาที่เขาสบายใจเพราะเขาเป็นสายมูผมเฉยๆอยู่แล้วก็เอาที่เขาสบายใจถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมี
อวยพรให้นะคะคู่นี้เพราะเป็นคู่ที่น่ารักน้องเมษาน่ารักมากแล้วน้องนิวก็น่ากินมากไม่ใช่ค่ะก็เป็นน้องชายที่น่ารักมากนะคะขอให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตคู่นะคะแล้วก็
ครับ
ขอให้ดิฉันด้วยค่ะขอให้ดิฉันก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นขี้มานานแล้ว
ครับผม
นะคะฝากติดตามรายการด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องทาง YouTube ของต้นหอมด้วยนะคะตหอ for you นะคะอยากให้ search กันเพราะว่าตอนนี้
ตอหอนี่มีคนสงสัยมานานว่าต้นหอมหรือตัวเหี้ย
บางทีก็มีติ้วอย่างอื่นมา
อ๋อติ้วอ๋อครับผม
ค่ะแล้วแต่จะแปลเลยนะคะจะแปลไงก็ได้ขออนุญาตให้กด subscribe ค่ะเพราะว่าหลังๆจากยอดแสนยอดล้านเหลือแค่หลักหมื่นเองค่ะยอดวิวตกใจนะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนิวที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
ครับผม ครับผมนี่เป็นรายการผมอยู่แล้วมันไม่ต้องสัมภาษณ์
ขอบคุณที่ให้พี่เข้ามาได้เสือกในชีวิตของน้องนิวนะคะ
อาจจะหมายว่าถ้าหลายคนอยากรู้ก็แปลว่าพี่ต้นหอมมาถามให้แล้วกันก็ประมาณนั้นนะครับผมสุดยอดเลยครับผมตามนั้น
นี่เลย แล้วเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกล้องเข้ามาเร็วๆพี่ต้องการยอดวิว
กล้องไม่ต้องเข้าผมเข้าได้ไหม
เอ้ย